ยินดีครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะนับเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างยิ่งนะคะท่านผู้ชมคะไม่ว่าเราจะเป็นใครอยู่ในส่วนไหนของสังคมนะแต่ว่าสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นน่าจะมีส่วนออกมาช่วยเหลือกันนะคะแม้แต่ชมรมโยคะเขาก็หาวิธีที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวเชียงรายฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดที่พอจะช่วยเหลือกันได้ก็ขอให้ร่วมด้วยช่วยกันเรามีหมายเลขบัญชีนะคะก็คือหมายเลขบัญชีเพื่อนไทย PBS กู้วิกฤตแผ่นดินไหวนะคะธนาคารกสิกรไทยสาขา5แยกพ่อขุนแมงรายประเภทออมทรัพย์ค่ะเลขที่บัญชี 455 220 154 5นะคะก็ร่วมบริจาคกันได้ค่ะท่านผู้ชมคะเราจะมาติดตามนะคะปัญหาที่พี่น้องประชาชนขอให้เข้ามาตรวจสอบหน่อยนะคะก็คือเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจนำบัตรคอนเสิร์ตการกุศลนะคะร่วมใจต้านภัยยาเสพติดมาขายในราคา 1,000 บาทต่อใบซึ่งพี่น้องประชาชนเขาก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตำรวจต้องนำบัตรคอนเสิร์ตมาขายและจะนำเงินไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะเท็จจริงแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะได้ตรวจสอบกันนะคะ เอาละค่ะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมคะทางรายการเองก็คงต้องบอกเลยนะอาจารย์เจษฎาก็รับฟังข้อมูลไปพร้อมๆกันแต่ว่าลักษณะนี้เราเคยได้ยินอยู่บ้างนะคะอาจารย์นะคะบางทีก็จะเป็นคอนเสิร์ตนะคะบางทีก็จะเป็นบัตรทอล์กโชว์
ครับ
ต่างๆนะคะวันนี้เราก็ประสานงานนะคะไปยังท่านพันตำรวจเอกนะคะธรทวัฒน์นะคะแจ่มอุดมโชคผู้กำกับของสภ.วังทองจังหวัดพิษณุโลกเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของท่านนะคะให้ท่านได้มาอธิบายกันว่าเอ๊ะโครงการนี้มีจริงหรือไม่อย่างไรนะคะแล้วก็เรามีภาพบัตรให้ชมด้วยนะอาจารย์เจษฎาคือเป็นรูปของโลโก้ นะคะมีโลโก้นำมาเสนอด้วยนะคะก็มีจัดเชิญศิลปินดารามาเดี๋ยวรายละเอียดให้ท่านผู้กำกับเล่าให้ฟังนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้กำกับค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณรองมาครับ
ค่ะในห้องส่งมีอาจารย์เจษฎาอนุจารีจากสภาทนายความอยู่ด้วยนะคะอาจารย์นะคะท่านผู้กำกับนะคะ ค่ะ
ครับผม
กรณีที่จะมีการจัดนะคะคอนเสิร์ตการกุศลร่วมใจต้านภัยยาเสพติดที่มาเป็นอย่างไรคะและที่สำคัญเรื่องของการจำหน่ายบัตรนี่มีการดำเนินการอย่างไรคะท่านผู้กำกับคะ
อ๋อครับที่มาก็คือทางคณะกรรมการ ตรวจสอบและติดตามบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรวังทองเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็ได้คุยกันหลายครั้งว่าเราได้พัฒนาโรงพักขึ้นมาหลายแล้วเราก็อยากจะทำ อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือที่แฟลตตำรวจด้านหลังเนี่ย มันเก่าแล้วก็ระบบท่อน้ำเนี่ยมันเสียหมด ก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะจะทอดผ้าป่าดีไหมอะไรมันก็หลายอย่างจนมาบทสรุป
ค่ะ
ก็มาจัดคอนเสิร์ตโดยก็ได้รับความกรุณาจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพันชาลีนะซึ่งท่านเป็นประธานกตล
ค่ะ
นะท่านก็ ตกลงมีมติของที่ประชุมกตลว่าจัดงาน ต้านภัยยาเสพติดกัน
ค่ะ
หญิงลี ศรีชุมพลแล้วก็ชัยยามิตรชัยในวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม 57 นะครับ
ค่ะ
เวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา
ค่ะ
ที่โรงแรมอมรินทร์ลากูนนะครับห้องพิษณุโลกคอนเวนชั่นครับผม
ค่ะ
ก็โดยวัตถุประสงค์ก็มีอยู่2ประการด้วยกันนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือ รายได้นะส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องใช้ในกองทุนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและต่อต้านภัยยาเสพติด
ค่ะ
นะครับวัตถุประสงค์ข้อที่2ก็คือปรับปรุงอาคารสถานที่ที่มันทรุดโทรมเนี่ยแล้วก็ภูมิทัศน์บริเวณรอบๆอาคารสถานีตำรวจนะครับ ก็ทางท่านประธานกตรท่านก็ได้ทำสัญญาได้ กับทาง ผู้จัด นะครับก็เลยเป็นที่มาของตรงนี้ขึ้นมาซึ่งตรงนี้เราก็ค่อนข้างจะกลัวนะว่าผู้ขายเนี่ย
ค่ะ อืม
จะไปลักษณะไม่ดีทำให้เสื่อมเสียต่อสถานีตำรวจเรา
ค่ะ
เราก็มีการประชุมชี้แจงนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ชี้แจงถึงการจำหน่าย
ค่ะไม่ได้บังคับใช่ไหมคะท่าน
ชี้แจงถึง ว่าการจำหน่ายนั้นเนี่ย นะครับต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจ
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ต้องไม่มีการเรี่ยราย นะครับต้องไม่มีการรับบริจาค
ค่ะ
นะต้องเป็นการซื้อบัตรเข้าชมการแสดง หญิงลีและก็ชายาเท่านั้นนะซึ่งบัตรก็มี2ราคาด้วยกันคือ 1,000 และ
ค่ะ
2,000 บาทครับ
ค่ะแล้วในกรณีถ้าหากว่ามีใครนำบัตรไปจำหน่ายแต่ว่าอาจจะ
ครับผม
มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่น ขอร้องแกบังคับให้รับเถอะ <laughs> ทำนองนี้นี่ท่านผู้กำกับดูแลยังไงจะดำเนินการยังไงคะ
ครับ อ๋อตรงนี้นะฮะทางสถานีเราเนี่ยได้ลงเว็บไซต์นะครับของสภ.ได้ลง Facebook แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ สื่อท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะวิทยุสื่อท้องถิ่นของ PDD ก็ได้สัมภาษณ์ผมไปครั้งหนึ่งแล้วว่าตรงนี้ถ้ามีการนอกกรอบที่เราได้คุยกันได้ตกลงกันนะฮะกับทางกตรไว้เนี่ย
อืม ค่ะ
ทางสถานีตำรวจเนี่ยก็จะประสานไปทางผู้จัดแล้วก็มีการไล่ออกไปหลายรายเหมือนกันถ้านอกเหนือจากกรอบที่เราวางไว้นะครับต้องเป็นไปด้วยความสุภาพในการพูดกับพี่น้องประชาชนนะเพราะตรงนี้เรากลัวมากกลัวว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ผู้ขายเนี่ยบางทีไปนอกกรอบนอกกติกาถ้านอกเยอะๆเนี่ยผมก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับ
ไปแอบอ้างอะนะฮะ
และในที่ประชุมทุกที่ประชุมนะไม่ว่าจะเป็นที่ประชุมของหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอของเรานะซึ่งเมื่อวานก่อนผมก็ได้เรียนย้ำไปอีกครั้งหนึ่งว่าถ้ามีพฤติกรรมที่นอกเหนือไปจากที่ได้คุยไปแล้วนะฮะก็คือว่าการชมคอนเสิร์ตต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจคือซื้อบัตรเข้าชมเท่านั้นครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคอนเสิร์ตก็จัดใหญ่นะจัดที่โรงแรมมันชั้นหนึ่งของ โรงแรมอมรินทร์ลากูนห้องพิษณุโลกคอนเวนชั่นครับผม
ค่ะอันนี้โฆษณาให้พร้อมนะ <laughs> อาจารย์ค่ะต้องขอบค่ะ
นะ ก็ ครับก็เราก็เป็นห่วงนะต้องขอความกรุณา
เชิญค่ะเชิญค่ะ
มาช่วยประชาสัมพันธ์นิดๆแต่ว่าเราไม่มีเจตนาที่จะให้พี่น้องประชาชนที่ซื้อบัตรเนี่ยได้รับความเดือดร้อนใดๆทั้งสิ้น
ใครไม่สบายใจก็มาพบท่านผู้กำกับได้ใช่ไหมคะท่านถ้าเกิดใครไม่สบายใจนะฮะมาเล่าสู่กันฟังมาบอกท่านผู้กำกับได้นะฮะ
ถ้ามีพฤติกรรมไม่ดี ครับ นะฮะโทรมาเพราะว่าคนเขาก็โทรมาอยู่แล้วครับเพราะว่าในพื้นที่พิษณุโลกนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันดังนั้นนะถ้ามีพฤติกรรมไม่ดีบางคนก็ถูกไล่ออกไปนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ให้ ให้เจ้าของนั่นน่ะไล่ออกไปให้ออกไปว่าไม่ให้ขายขายแล้วเสื่อมเสียต่อสถานีตำรวจอย่างนี้เราไม่ให้ขายเลยครับ
ค่ะ ค่ะแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเราไม่มีไปขายใช่ไหมคะท่านคะเป็นตัวแทนของผู้จัดเข้าไปดำเนินการกันเองใช่ไหมคะ
และถ้ามี ครับก็เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์นะซึ่งเราก็ต้องเอามาอบรมนะมาคุยกันทุกรอบนะก็อันที่รอบที่3ก็จะคุยกันใหม่แล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ <laughs>
อันไหนที่มันคนไหนเนี่ยเพราะว่าหลังบัตรเนี่ยมันจะมีเบอร์เจ้าหน้าที่ ซึ่งรู้ว่าคนไหนไปขาย
อ๋อก็ดี
นะฮะ
ค่ะ
จำใจฮะด้านหลังบัตรจะมีเจ้าหน้าที่ก็จะมี number ของคนนั้นเนี่ยคนไหนไม่ดีก็ต้องมาถกกันว่าทำไม่ดีทำให้เสื่อมเสียอย่างนี้เราให้ออกเราไม่เอานะครับแล้วก็จะรู้เลยฮะแล้วมีปัญหาอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชุดตรงเลยแล้ว
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ก็ได้แก้ไขไป นะซึ่งก็มี 2-3 รายก็ไม่มากเท่าไหร่นะฮะแต่เราก็เป็นห่วงภาพพจน์มากครับก็ต้องขอความกรุณานะคุณรองมาช่วยประชาสัมพันธ์ให้ผมนิดนึง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับว่านะตรงนี้เราไม่มีเจตนาอื่นนะก็มีวัตถุประสงค์อย่างที่เรียนให้ทราบ2ประการนะครับ
ค่ะเข้าใจค่ะขอบคุณท่านผู้กำกับอย่างยิ่งเลยนะคะที่ชี้แจง
แล้วก็เป็นเรื่องการขายบัตรดูคอนเสิร์ตแท้ๆครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะค่ะอาจารย์เจษฎากรณีนี้เราก็เคยได้รับเรื่องร้องเรียนมา
ครับผม
ครับ
บ้างนะอาจารย์มีคำแนะนำไหมคะสำหรับพี่น้องประชาชนถ้าหากเจอคนมาขายบัตรกรณีเช่นนี้แล้วอาจจะมีการแอบอ้างหน่วยงานใหญ่ๆไม่ใช่แค่ตำรวจนะบางทีเขาก็อ้างหน่วยงานอื่นๆเนี่ยควรจะทำยังไงดีคะอาจารย์
ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยก็คงจะต้องตรวจสอบ
ค่ะ
ก่อนนะครับแต่ว่าในเรื่องของตำรวจเนี่ยรู้สึกว่าจะมีคำสั่งของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาไม่ต้องการให้ตำรวจไปทำการเรี่ยไรเพราะตำรวจเนี่ยจริงๆเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นศูนย์กลางของอำนาจนะฮะพอเอาบัตรไปขายไม่ต้องไปข่มขู่ไม่ต้องไปทำอะไรขายเขาก็เกรงใจเขาก็ต้องซื้อแล้ว
ค่ะ ฉะนั้นตำรวจไม่ควรรับหน้าที่ตรงนี้
นะฮะเพราะนั้น ครับ
ค่ะแต่ว่าอาจารย์คะในกรณีของคนที่ไปจำหน่ายบัตรและมีการ ยัดเยียดหรือแกมบังคับเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายไหมหรือไม่ผิดคะ ขายของโดยการยัดเยียดหรือบังคับ
ครับ จริงๆมันเป็นเรื่องของผิดทางด้านระเบียบของทางราชการก็มากกว่านะครับในการทำหน่วยงานของราชการถ้าเป็นรายได้ที่จะจริงๆก็น่าเห็นใจนะครับสำนักงานตาโรงพักเองเขาก็ต้องการจะได้เงินได้ทองที่จะมาทำการปรับปรุงซ่อมแซมแต่จริงๆตรงนี้ส่วนนี้มันเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องจัดสรรงบประมาณไว้ให้นะครับ
ซ่อมแซม ค่ะ อันนี้ก็เป็นกกตรใช่ไหมฮะอาจารย์เป็นในส่วนของภาคประชาชนที่เข้าไปช่วย
ครับผม ครับ
งานตำรวจแล้วก็จัดขึ้นมานะแต่ว่าแน่นอนละจัดขึ้นมาเพื่อตำรวจคนก็เข้าใจได้นะว่าบางทีเป็นงานของตำรวจแต่ทั้งนี้ก็ต้องมีการบริหารงานที่ชัดเจนแล้วก็บางทีพี่น้องประชาชนเขาก็ แจ้งผ่านสื่อให้ช่วยตรวจสอบนะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่พิษณุโลกหรือว่าใครก็ตามที่ได้รับบัตรไปนะฮะถ้าเรายินดีไปดูก็ไปดูไปชมกันตามที่ท่านบอกนะฮะ11 กรกฎาคมแต่ถ้าเกิดไม่ได้เต็มใจนะไม่สบายใจก็บอกท่านผู้กำกับนะเดี๋ยวท่านคงไปหาขายต่อให้นะอาจารย์นะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราเองก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เจษฎาอย่างยิ่งเลยนะคะที่มาช่วยให้คำแนะนำนั้นข้อกฎหมายขอบพระคุณค่ะ